เอาเลยครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Ultimate Combo กับผม NutserX นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของควรจะเติมซื้ออะไรบ้างในส่วนของหน้าเว็บไซต์ หรือว่าในส่วนของการใช้ gem นะครับตอนนี้มันมีอะไรน่าใช้บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครนะฮะอยากเติมเกม Cabal Infinite Combo ราคาถูกนะครับก็ติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลย และก็ใครนะครับที่อยากทำการเปิดบอร์ดเกมทั้งวี่ทั้งวันนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับแต่ว่าเราจะใช้ในส่วนของโปรแกรม ugphone ในการเช่านั่นเองนะครับอ่ะไปดูกันเลย ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ugphone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า ugphone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ugphone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ ugphone นะครับสามารถ Download ugphone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ugphone นั่นเองนะครับโอเคนะครับกลับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาชีพฟอสกันนะฮะกับเกม Cabal Ultimate Combo หรือว่า Cabal พี ซี นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับผมมาทำคอนเทนต์ในส่วนของมือใหม่ควรจะซื้อแพ็คอะไรดี และมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับในส่วนของกิจกรรมใหม่และก็โปรโมชั่นใหม่ในช่วงนี้ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Cabal Ultimate Combo นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างแรกเลยนะเพื่อนๆก็คงเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำการซื้อในส่วนของ Premium Server On อยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครนี้เนาะก็บอกได้เลยนะครับว่าการที่เรามีพรีเมียมนะครับมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำการว้าไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินนะครับรวมไปถึงได้ในส่วนของ status เพิ่มขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับหรือว่าจะเป็น Drop Rate นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของช่องสล็อตต่างๆนะครับการเก็บไอเทมนั่นเองนะครับก็เยอะมากๆนะแล้วก็ได้ในส่วนของ จี พี เอส Warp ด้วยนะก็เป็นอะไรที่มันสะดวกสบายอะนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะซื้ออะไรบ้างสำหรับในส่วนของการเล่นเบื้องต้นกับเกม Cabal นะครับไปดูกันเลยสำหรับในส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของบัตร Platinum นั่นเองนะครับหรือว่า Platinum Wing และก็จะเป็น Level Booster แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Merchant นะครับสำหรับบัตรพรีเมียมเนี่ยผมขอพูดรวมๆเลยแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆผู้เล่นท่านใดนะครับสะดวกแบบไหนก็สามารถซื้อได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อแค่ระดับ Platinum Wing เท่านั้นนะครับถ้าเป็น Level Booster หรือว่า Merchant เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับเพราะว่าค่า status หรือว่าในส่วนของความสามารถเนี่ย Platinum Wing จะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็สะดวกแบบไหนก็คงจะต้องซื้อแบบนั้นนะครับก็คือ สิบห้า วัน สามสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันนะครับและก็ใครนะครับที่อยากจะลองเล่นก่อนนะผมก็แนะนำเป็น สิบห้า วันเป็นอย่างต่ำนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ สามสิบ วันไปเลยนะเพราะว่ามันต่างกันไม่เยอะมาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet point นั่นเองเนี่ยก็ถือว่าคุ้มและยังได้ในส่วนของ Left Gem นะครับหรือว่า gem สีเขียวอีก สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ และยังได้ในส่วนของหินเซเลเซียนะครับอีกทั้งหมด ห้าสิบ นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันบ้างนะครับสำหรับกล่องสุ่มนะตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นกล่องสุ่มที่เราสามารถได้รับในส่วนของ Force Gem ด้วยนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับรวมไปถึงในส่วนของ Slot Extender หรือว่าในส่วนของใบ Sword Amp นะครับ Magic Amp ต่างๆด้วยถือว่าคุ้มมากๆแต่นะครับมันจะแลกมานะครับกับการที่เราจะต้องเสีย Wallet Point ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ นะครับก็อาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล่องสุ่มพอเพียงด้วยนะครับจำกัดเวลานะครับตอนนี้มีให้เราเลือกทั้งหมดสามแพ็กเกจด้วยกันนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจ dungeon ฉ่ำนะครับแล้วก็แพ็คแฟชั่นโชว์นะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็ค แฟชั่นต่อสู้กล่องสุ่มนั่นเองนะครับมีสามแพ็คด้วยกันอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าสะดวกแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อหรือว่ามาจัดกันได้นะครับอันนี้คือเราจะได้รับการสุ่มนะเพื่อนๆมันจะได้แค่สุ่มเท่านั้นนะครับแต่ทั้งหมดนี้คือถาวรนั่นเองนะครับตัวถัดมานะครับแพ็กเกจรายวันสุดคุ้มนะครับแล้วก็แพ็กเกจสุดสัปดาห์และและก็แพ็คเปิดครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเลยสักอันเดียวเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากในส่วนของแพ็คต่างๆที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ Force Gem นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าสะดวกหรือว่าอยากจะซื้ออะไรนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ไอเทมกดใช้นะครับตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อสักอันเลยนะครับอันนี้ก็ประหยัดงบไปได้เยอะร้านค้าโบนัสนะครับอันนี้มีให้เลือกทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับมีแพ็คดาราหน้าใหม่ หนึ่งแสนนะครับแล้วก็แพ็คน้องเอวา ห้าพัน แล้วก็แพ็คสุ่ม dungeon อี พี หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยนั่นเองกล่องสุ่มนะครับหรือว่าตรงนี้ก็คือแพ็กเกจเดียวกันทั้งหมดนะครับอ๋อ ตัวถัดมานะครับร้านค้าเซซิเลียนะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจต่างๆแล้วก็จะเป็นพวกโคเหมือนเดิมนะครับจะเป็นคล้ายๆกับ mobile เลยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเข้ามาทำการสุ่มหรือว่าทำการซื้ออะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นเลยหลักๆที่จะจำเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับจะเป็นบัตรพรีเมียมหรือว่าบัตรแพลตินัมนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อแค่สามอันบนเท่านั้นนะอันอื่นผมคิดว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่อะไปดูกันว่าทำไมถึงไม่คุ้มเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่าโอเคนะครับสำหรับในส่วนของ Platinum buff นั่นเองนะครับประเภท buff ก็จะประมาณนี้เลยที่ผมบอกว่าให้เพื่อนๆทำการเลือกแค่ Platinum Wing เท่านั้นเนี่ยนี่เลยนะครับมันได้รับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าจะเป็น status ต่างๆเนี่ยได้รับเยอะกว่าทุกประเภทเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเอาทั้งทีก็ Platinum Wing ดีกว่านะครับก็ซื้อ สามสิบ day เป็นอย่างต่ำแล้วกันเพราะว่ามันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพียงจ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นะครับอันนี้ก็ เก้าสิบ วันก็จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะที่เหลือก็มันได้รับในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะผมก็เลยว่าเอา Platinum Wing เนี่ยคุ้มที่สุดนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับชาวมือใหม่ทุกท่านนะครับอันนี้อาจจะนอกคอนเซปต์ไปสักนิดนึงแต่มาประกาศในส่วนของกิลนั่นเองเนี่ยหรือว่ากิจกรรม Guild Register นั่นเองเนี่ยก็จะเป็นการ ลงทะเบียนกิลของท่านผู้กล้า แล้วรับสิทธิพิเศษมากมายนั่นเองนะครับก็คือนี่เลยนะครับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม Guild Register นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับมันจะได้รับในส่วนของของรางวัลค่อนข้างเยอะนะกิลที่ทำคะแนนได้ ห้า คะแนน สิบ คะแนนนะครับได้รับของตามนี้เลยก็ถือว่าโอเคอะนะครับมันก็ยังดีกว่าเพราะเกมนี้ยังไงก็ต้องมีกิลนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาลองอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับถือว่าโอเคมากๆอ่ะโอเคนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของการแนะนำแพ็กเกจต่างๆ แล้วก็ในส่วนของการแนะนำกิจกรรม Guild Register นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับเกมนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ผมชอบอีกเกมหนึ่งนะแต่ตอนนี้คือผมไม่มีเวลาเล่นนะครับก็เลยว่า สิบห้า เท่านั้นเองกำลังจะไปเก็บเวลอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะต้องกลับไปบอท mobile ต่อนะครับแล้วก็มานั่งทำการเก็บเวลสำหรับในส่วนของ พี ซี ต่อนะครับกับ Forge Gun เนาะก็ตั้งแต่เล่นมานะผมรู้สึกว่าผมชอบ Forge Gun มากขึ้นนะไม่แน่นะฮะใน mobile ผมอาจจะไปเล่น Forge Gun ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือแนะนำผิดพลาดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผม NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NUTSERX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus